มีใครในที่นี้ที่มีทีมงานและอยู่ในสถานะของการเป็นหัวหน้าบ้างไหมคะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้า หลายคนก็คงจะเจอปัญหาการมอบหมายงานให้กับลูกน้องกันมาบ้างอย่างแน่นอน ที่ทำได้ตามสั่งบ้าง ไม่ได้ตามสั่งบ้างใช่ไหมคะ และปัญหามันเกิดจากตรงไหน เราสั่งงานไม่เข้าใจหรือว่าลูกน้องไม่ได้เรื่องกันแน่ อันนี้เราจะต้องมาทบทวนแล้วทำใจให้เป็นกลางค่ะ บางทีเราเองก็อาจจะเป็นคนที่สั่งไม่รู้เรื่องก็ได้ จริงไหมคะ หรือบางทีเราอาจจะพูดรู้เรื่องสั่งชัดเจนเลย แต่ลูกน้องไม่เข้าใจ เข้าใจไปอีกทางหนึ่งทำให้ทำงานออกมาเนี่ยไม่ตรงตามที่ต้องการ สิ่งเหล่านี้มันคือปัญหาในเรื่องของการสื่อสารค่ะ เราสามารถแก้ได้นะคะ ด้วยการทำให้การสื่อสารนั้นเกิดขึ้น2ทางค่ะ คือเรามอบหมายลูกน้องก็จะต้องทวนความเข้าใจว่าเข้าใจตรงกันไหม เหมือนเราไปร้านอาหารใช่ไหมคะว่ามีพนักงานมาจดออเดอร์เนี่ย เขาก็จะต้องมีการทวนรายการตามที่เราสั่งใช่ไหมคะว่าที่เขาจดกับสิ่งที่เราสั่งตรงกันไหม แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำกันจริงไหมคะ เพราะว่าความเคยชินเนี่ยมันทำให้เราคิดว่าทำงานด้วยกันมาตั้งนานแล้วก็น่าจะรู้เรื่อง มันก็เลยเกิดปัญหาอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะทำให้ลูกน้องเนี่ยทำงานผิดๆก็คือการที่เราใช้การออกคำสั่งมากกว่าการมอบหมายงานค่ะ มีคำถามมาจากหลายๆทางนะคะว่าจริงเหรอที่เขาบอกว่าการออกคำสั่งกับลูกน้องเป็นสิ่งที่หัวหน้าไม่ควรทำค่ะ ถ้าเราอยากจะได้ผลงานออกมาดี อย่าใช้วิธีการออกคำสั่ง เพราะเมื่อคุณออกคำสั่ง ให้ใครทำอะไรเท่ากับคุณไม่เปิดโอกาสให้กับคนคนนั้นได้คิดว่าจะต้องทำอะไร และจะต้องทำอย่างไร เพราะว่าคุณคิดแทนเขาไปหมดแล้ว ว่าคุณต้องการอะไร ต้องทำอย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาทำก็คือทำเพื่อให้คุณพอใจ ทำตามที่คุณสั่ง การออกคำสั่งมันทำให้คุณสูญเสียโอกาส2อย่าง อย่างแรกก็คือคุณไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาเนี่ยคิดหาหนทางที่ดีที่สุดในการทำชิ้นงานชิ้นนั้นให้สำเร็จ หรืออันที่2ก็คือคุณน่ะไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้เรียนรู้ด้วยตนเองบ้าง ทำให้เขาไม่คิด ไม่พัฒนาตัวเอง จงสอนพวกเขาค่ะ เมื่อคุณต้องการให้เขาทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จ แทนที่จะใช้การออกคำสั่ง ก็เปลี่ยนมาเป็นการให้อิสระทางการคิด หาสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำงานชิ้นนั้นให้สำเร็จ ถึงแม้ว่าบางครั้งพวกเขาคิดมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด คุณก็มีหน้าที่เฝ้าดูแล้วก็ให้คำแนะนำ แล้วคุณก็จะเห็นศักยภาพที่คุณไม่เคยเห็นในตัวพวกเขา ว่าเขามีอะไรที่ซ่อนอยู่บ้าง บางครั้งสิ่งที่เขาคิดเขาทำออกมา มันอาจจะดีกว่าสิ่งที่คุณคิดเสียอีกนะคะ เราต้องให้โอกาสเขาค่ะ เพราะว่าเวลาที่พนักงานได้รับการสอนงานแทนการสั่ง จะทำให้เขาเนี่ยได้ใช้ความคิด เพราะเขาไม่ได้ทำเพียงแค่ตามที่คุณสั่งว่าต้องทำอะไรเท่านั้น แต่พวกเขาจำเป็นจะต้องคิดเพื่อให้งานนั้นสำเร็จ และพวกเขาก็จะต้องตัดสินใจเลือกวิธีการที่ดีที่สุด เขาจะต้องทุ่มเทในการแก้ปัญหาในการค้นคว้าและพัฒนาตัวเองให้ชิ้นงานของเขาประสบความสำเร็จ และพวกเขาก็จะได้คิดและลงมือทำด้วยตัวของเขาเอง พวกเขาจะเกิดทักษะความชำนาญแล้วก็มีความเชื่อในสิ่งที่เขาทำ เพราะมันเป็นสิ่งที่ถูก มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับพวกเขา เมื่อมีคนตั้งคำถามเกี่ยวกับงานของเขา เขาก็จะสามารถตอบมันได้อย่างเข้าใจอย่างแท้จริง ดังนั้นเมื่อคุณมอบหมายงานให้พวกเขาทำงานใดงานหนึ่ง ต้องบอกให้เห็นถึงความคาดหวังอย่างชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร อย่าให้เกิดช่องว่างของความสงสัย หรือต้องไปตีความเอาเองว่า เจ้านายสั่งมาเนี่ยต้องการอะไรนะ พวกเขาจะตีความไปคนละเรื่องก็ได้นะจากสิ่งที่เราสั่งมันอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นนะคุณจำเป็นจะต้องบอกความต้องการของคุณให้ชัดเจนว่าต้องการให้เขาทำอะไรเพื่ออะไร คุณคาดหวังสิ่งใดจากพวกเขาบ้าง และที่สำคัญ อย่าลืมกำหนดเวลาที่เขาจะต้องทำให้เสร็จด้วย เขาจะมีวิธีการในการวางแผนที่จะทำงานของเขาให้สำเร็จนั่นเองนะคะ สร้างการมีส่วนร่วม หน้าที่ของหัวหน้าหรือผู้จัดการ คือการบริหารลูกน้องให้ทำงานให้สำเร็จ หากคุณออกคำสั่ง นั่นคือคุณกำลังจำกัดขอบเขตความสามารถของพวกเขาอยู่ค่ะ แต่ถ้าคุณสอนพวกเขา นั่นก็คือคุณเปิดโอกาสให้เขาได้ดำเนินการตามกำลังความสามารถของเขา แม้ว่าอาจจะไม่ดีพอเท่าที่คุณต้องการ แต่มันจะทำให้เขารู้สึกถึงการมีส่วนร่วม มีแรงจูงใจในการทำงาน และมันยังทำให้คุณน่ะดูดีในสายตาของพวกเขาด้วยนะคะ ในการมอบหมายงานครั้งต่อไปให้กับลูกน้อง คุณน่าที่จะเลือกวิธีการสอนเขาแทนการออกคำสั่งใช่ไหมคะ เปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้ได้ทำงานด้วยตัวเอง เขาจะเก่งขึ้น คุณแค่คอยเฝ้าดูสนับสนุนแล้วก็ชี้แนะ ให้กำลังใจ พวกเขาจะเติบโต แล้วก็จะมาเป็นกำลังที่สำคัญให้กับคุณ เป็นแขนซ้ายแขนขวาให้กับคุณ คุณก็จะได้ไม่ต้อง เหนื่อยมาก คุณก็จะมีคนที่จะสามารถทำงานทดแทนคุณได้ในอนาคตนั่นเองนะคะ นั่นก็คือวิธีการที่เราจะทำให้ลูกน้องของเราเนี่ย มีความเก่งขึ้น มีทักษะในการทำงานได้มากขึ้น ผ่านการมอบหมายงานและพัฒนาเขาให้รู้จักคิด สร้างสรรค์พัฒนางานด้วยตัวเอง แล้วถ้าเกิดเราเจอลูกน้องที่มี mindset ที่ไม่ดี เราจะต้องทำยังไง มีคำถามมาจากทางบ้านนะคะ ที่กำลังปวดหัวกับเรื่องของการบริหารลูกน้องมากเลยค่ะ เพราะว่าพวกเขาคิดว่าลูกน้องเนี่ยทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ ผลการทำงานแย่ลงทั้งๆที่สอนงานเป็นอย่างดีแล้ว ก็เลยสรุปว่า นั่นน่ะมันเป็นเพราะ mindset ที่ไม่ดี หรือความคิดและทัศนคติที่ไม่ดีมากกว่า ก็ต้องบอกค่ะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริง เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แก้ยากมากๆด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับลูกน้องเท่าไหร่ คุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า mindset ของพวกเขาเริ่มไม่ดีตั้งแต่เมื่อไหร่ มาดูวิธีแก้ในเรื่องนี้กันนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ หาสาเหตุว่าทำไมเขาถึงมี mindset ที่ไม่ดี ด้วยการคุยกับเขาแบบตัวต่อตัวนะคะ หรือว่า one on one วิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะเข้าถึงทัศนคติแล้วก็ความคิดของลูกน้องค่ะ ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ จะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยเริ่มมีความคิดที่ไม่ดีตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจหรือว่าตัดสินเขานะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเห็นอกเห็นใจเขาด้วย เข้าใจความรู้สึกของลูกน้องด้วย วิธีการที่จะคุยแบบเปิดใจแบบตัวต่อตัวเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายๆ โดยที่เราเนี่ยหาสถานที่ที่มันเป็นส่วนตัวอาจจะเป็นห้องทำงานของเราที่มิดชิด หรือว่าเป็นห้องประชุมที่ไม่มีใครเข้ามายุ่งวุ่นวาย หรือว่าเข้ามา เดินไปเดินมานะคะ เราก็นัดกับลูกน้องนะคะว่าเราขอคุยแบบตัวต่อตัวเพื่อทำให้เขาเนี่ยรู้สึกสบายใจที่จะพูด ไม่มีสิ่งใดมารบกวนเขานั่นเองนะคะ แล้วก็คุณก็ต้องบอกแล้วก็สัญญากับเขาว่า การที่พูดคุยวันนี้มันก็จะจบอยู่แค่ในห้องนี้ มันจะเป็นความลับนะคะ แล้วก็เริ่มถามเขาด้วยคำถามง่ายๆ อาจจะชวนพูดชวนคุยให้เขารู้สึกผ่อนคลายนะคะ ว่าเขามีความรู้สึกยังไง เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องงานยังไง แล้วก็อาจจะต้อง ถามในเรื่องของทัศนคติของเขา ระหว่างที่เราถามไปเนี่ย เราก็จะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ไม่พูดแทรกหรือว่าไม่แสดงความไม่เห็นด้วยระหว่างที่ฟังนะคะ เราจะต้องฟังอย่างตั้งใจค่ะ แสดงให้เขาเห็นว่าเรามีความจริงใจ มีความตั้งใจที่จะฟังสิ่งที่เขาพูดจริงๆนะคะ คำถามเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนร่วมงาน ลูกค้าหรือการที่ มีผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดที่ เกี่ยวข้องกับงานเนี่ย เขารู้สึกยังไงนะคะ นี่ก็เป็นการพูดคุยสอบถามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถามถึงเป้าหมายการทำงานกับเป้าหมายในชีวิตของเขาว่า เขามีเป้าหมายในการทำงานยังไง เขามีเป้าหมายในการใช้ชีวิตของเขายังไง ถ้าเราถามปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เขารู้สึก ว่าเขาไว้วางใจแล้วเขาก็จะพูดในสิ่งที่ เขากำลังติดปัญหาหรือว่าความคิดของเขาเนี่ยออกมาให้เราฟังนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าคุณฟังพวกเขาอย่างเข้าใจมากขึ้นเนี่ยบางทีทัศนคติบางอย่างที่มันไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเกิดจากเรื่องส่วนตัวของเขาก็ได้เช่นเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องทางบ้านอยู่มีปัญหาเรื่องการเงินมีปัญหาเรื่องของสุขภาพหรือปัญหาทางครอบครัวเขา พอเราฟังเรื่องราวของเขาแล้วเนี่ยอะไรที่เราช่วยแนะนำเขาได้หรือช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้เนี่ย แสดงความเห็นอกเห็นใจกับเขา มันก็จะทำให้เขาได้รับการปลดล็อกหรือปลดปล่อยปัญหานั้นออกมาเขาก็จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายใจขึ้นการทำงานของเขาก็จะเปลี่ยนไปมีทัศนคติที่ดีขึ้นก็ได้นะคะเพราะว่าเขาเห็นว่าเราจริงใจแล้ว อยากจะช่วยเขาแก้ปัญหาจริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ใช้เรื่องของการปรับ mindset นะคะอันที่สองเนี่ยคือการปลูกฝัง mindset เชิงบวกให้กับเขาค่ะ เรื่องนี้ก็จำเป็นมากเหมือนกันนะคะที่คุณจะต้องมีความน่าเชื่อถือในสายตาของลูกน้องด้วย ทั้งเรื่องของฝีมือการทำงานการยอมรับจากคนส่วนใหญ่นะคะ ว่าจะต้องเป็นด้านบวกด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องปลูกฝัง mindset ให้เขาใหม่ค่ะด้วยวิธีการปลูกฝัง mindset ให้พวกเขาเนี่ยก็ทำได้โดยการที่เราอาจจะตั้งคำถามเชิงบวกนะคะถึงความทะเยอทะยานหรือว่าการรักความก้าวหน้าของเขามันจะช่วยให้ชีวิตของเขาดีขึ้นยังไง หรือว่าลองท้าทายเขาด้วยโจทย์ หรืองานใหม่ๆ เพื่อให้เขาได้พิสูจน์ความสามารถและก็ถ้าเขาทำได้เราก็อาจจะต้องมีรางวัลเป็นการตอบแทนเขาอย่างเช่นเป็นค่าคอมมิชชั่นเป็นค่า incentive หรือว่าการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่อันนี้คุณก็จะต้องมั่นใจว่าเขามีความสามารถเพียงพออยู่ก่อนด้วยนะคะ ถ้าเราให้โอกาสเขาให้ความหวังเขาเขาก็อาจจะมีทัศนคติในเรื่องของการทำงานหรือมี mindset ที่ดีขึ้น หรือชี้ให้พวกเขาเห็นถึงความมั่นคงขององค์กร และให้เขามีความภาคภูมิใจว่าความสำเร็จและเป้าหมายขององค์กรที่สำเร็จอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันเกิดจากการร่วมมือร่วมใจของพวกเขา พวกเขาก็จะมีสิทธิ์เติบโตที่จะอยู่อย่างมั่นคงในองค์กรนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ถ้าเราเจอลูกน้องที่ ปรับอย่างไรเข็นอย่างไรก็ไม่ขึ้นแล้วเราก็อาจจะต้องตัดใจค่ะ ต้องมองหาพนักงานใหม่มาทดแทนน่าจะดีกว่านะคะสำหรับคนที่เราเข็นแล้วยังไงก็ไม่ขึ้นเนี่ยถ้าคุณมั่นใจว่า ทีมของเราส่วนใหญ่เนี่ยทำงานได้ดีและมีวิธีการทำงานที่ดี ไม่ได้มีอะไรที่ผิดพลาด คุณเองก็เป็นผู้บังคับบัญชาหรือผู้นำที่ดีอยู่แล้ว ลูกน้องส่วนใหญ่ยอมรับ ก็ต้อง กลับมาทบทวนนะคะว่าลูกน้องที่เราเข็นไม่ขึ้นเนี่ยเขาควรจะยังอยู่กับเราไหม เพราะถ้าเขายังอยู่ต่อเขาก็จะก่อมลพิษในการทำงานทำให้เกิดปัญหาในการทำงานได้ทำให้ทีมของเรามีปัญหาได้ และจะทำให้บรรยากาศโดยรวมเนี่ยมันเสียไป ลองหาคนใหม่มาทดแทนหรือว่า ปรับเขาไปอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่เขาเหมาะสมกว่า หรือถ้าจะพูดให้แรงกว่านั้นก็คือ อาจจะต้องเชิญเขาออกจากทีมไป ก็สามารถที่จะทำได้เพื่อรักษาบรรยากาศในการทำงานของทีมเราไว้นั่นเองนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเทคนิคเรื่องของการบริหารลูกน้องให้ได้ผลงานตามที่เราคาดหวังนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เรื่องของการบริหารคน แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหัวหน้าที่อาจจะกำลังประสบปัญหาเรื่องของลูกน้องอยู่นะคะ ก็น่าจะได้เอาไปใช้ประโยชน์กันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง AY Inspire นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ